ดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจคำว่า Reach อย่างลึกซึ้งภายใน 4 นาที Reach หรือคำว่า user นะครับหมายถึงจำนวนคนที่เราเข้าถึงว่ามันกว้างแค่ไหนเราสามารถเข้าถึงคนได้มากแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อะไรลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าการยิงโฆษณาเพราะคนหนึงอาจจะเห็นโพสต์หรือโฆษณาของเราได้หลายทีนะครับเราจึงมีการวัดแยกว่าถ้านับเฉพาะว่าใครเห็นเยอะแค่ไหนเนี่ยให้นับเป็น Reach หรือว่าจำนวน user ซึ่งตัวเลข Reach เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องดูคู่กับ frequency นะครับเพื่อดูผลลัพธ์ว่าสื่อที่เรายิงไปเนี่ยเราได้ทั้งในส่วนของความกว้างหรือ Reach เนี่ยแล้วก็ความย้ำหรือว่า frequency ว่าเราย้ำไปหาผู้บริโภคได้แล้วกี่ทีถึงจะสามารถวิเคราะห์สื่อได้ครบทั้งความกว้างและความลึกนั่นคือใช้ Reach กับ frequency คู่กันแต่ที่ผมถามมา10คนเนี่ย9คนมักจะเข้าใจความหมายและวิธีการวัดของ Reach ผิดไปผมเลยอยากจะนำมาแชร์การเจาะจุดกันว่าเราจะเข้าใจความหมายของ Reach ให้ลึกขึ้นควรจะเข้าใจอะไรบ้างทั้งหมด2จุดหลักๆด้วยกันเจาะจุดที่1การเอาค่า Reach มาบวกกันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งดูซ้ำกันเนี่ย Reach ของโพสต์2อันสมมติโพสต์ที่1 1,000 โพสต์ที่2อีก 1,000 Reach ใช่ไหมครับบวกกัน2อันยังไงก็ไม่เท่ากับ 2,000 นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีคนที่ดูซ้ำกันอยู่ใน2โพสต์นี้อยู่เสมอวิธีเดียวที่ทำให้ได้ค่า Reach ที่ถูกต้องจึงจะต้องทำการดึงค่า Reach ออกมาจากระบบต้นทางเลยอย่างเช่นถ้าเราต้องการดูค่า Reach ของ Facebook Post เราต้องดึงจากตัวเลขที่ Facebook ดูให้ในบรรทัดสุดท้ายเป็น Combine Reach ย้ำอีกทีว่าห้ามเอาตัวเลข Reach มาบวกกันเด็ดขาดนะครับผมเพราะนั้นคือการคำนวณที่ผิดอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้กันหลายเส้นนะครับหลายๆคนยังไม่รู้เรื่องนี้เลยทั้งๆที่อยู่ในวงการ Digital Marketing ก็คือ บริการพวก Social Analytics ต่างๆเนี่ยทั้งหลายที่เอา Reach มาบวกกันแล้วมารายงานให้เราดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Social Baker หรือ Fanpage Karma หรือค่ายต่างๆที่เขาเอาตัวเลขมาบวกกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าตัวเลข Reach มันบวกกันไม่ได้แต่ว่าข้อมูลที่มาจากต้นทางของ Facebook เนี่ยมันไม่ปล่อยข้อมูล Combine Reach หรือ Reach ของ Content 2 อันขึ้นไปรวมกันนะครับเขาจะให้มาแยกเป็นโพสต์โพสต์ไปมันเลยทำให้ ค่ายต่างๆเหล่านี้ที่ต้องเอา Data มาจาก Facebook มาคำนวณอีกทีเนี่ยไม่รู้จะใช้วิธีอะไรก็เลยต้องใช้วิธีการบวกเลขเอานะครับผมเพราะนั้นอย่าไปว่าเขาเนาะเขาก็ทำดีที่สุดเท่าที่ข้อมูลจะเอื้อมอำนวยให้เขาได้แล้วนะครับผมก็ต้องใช้งานกันไปโดยที่รู้ไส้ในว่าจริงๆมันมาแบบนี้มันมีข้อจำกัดแบบนี้คราวนี้เจาะจุดที่2กันก็คือตัวเลข Reach เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ตัวเลขที่วัดค่าจริง 100% นะครับผมหลายๆคนไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับตัวเลข Reach จริงๆเนี่ยมันเป็นการประมาณค่าโดยใช้วิธีการแบบที่เรียกว่า extrapolation ในการคำนวณมาคร่าวๆก็คือดูคร่าวๆแล้วน่าจะค่า Reach น่าจะอยู่ราวๆประมาณไหนนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูเทียบข้อมูลระหว่าง Facebook Page Insight นะครับกับ Facebook Ad Manager เนี่ยบางทีมันมึนๆงงๆบ้างเนาะก็เพราะว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่มันเป็นการจับจากหัวคนจริงๆเป๊ะๆ 100% นะครับมันเป็นการสุ่มหยิบขึ้นมาเพราะนั้นตัวเลขมันจะมีไม่ตรงกันบ้างผมอยากให้ปล่อยมันไปนะครับหรือเอเจนซี่คนไหนที่เจอลูกค้ามานั่ง ถามหาต้นตอนะครับผมอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าปล่อยมันไปเถอะนะครับอย่าไปเถียงกันนานมันเสียเวลานะครับเพราะงั้นตัวเลขจากคนละที่อาจจะไม่ตรงกันอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัวเลข Reach บางทีมันจะมีเพี้ยนๆบ้างอย่าไปยุ่งกับมันมากนะครับนั่นก็จะเป็น2จุดที่เราจะมาเน้นย้ำกันเจาะจุดสำหรับการเข้าใจค่า Reach ให้ลึกซึ้งนะครับอยากรู้ว่ารอบหน้าจะสอนคำว่าอะไรอย่าลืมกด subscribe และ follow กันได้นะครับจะได้รู้กันว่ารอบหน้าจะมาสอนคำว่าอะไรไม่พลาดคลิปชุดเข้าใจที่จะออกกันมาเรื่อยๆหรืออยากให้ผมช่วยหาความหมายของคำว่าอะไรมาแชร์กันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ